เอ่อวันนี้ก็ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะ แล้วก็ ก็เลยถือโอกาสนี้ในการ ถ่ายคลิป อืมคลิป vlog ในวันนี้เป็นคลิปโซโล่ของข้าวปั้นก็แล้วกัน ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่สาว คนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป นั่งรถเขาไป ต่อที่หัวหินเลย เจอกัน ขอโทรศัพท์หน่อย
เข้าเอ่อ ไอ ร้านนี้มาเพื่อจะซื้ออะไรครับ
<laughs> โคตรกิน ซื้อเนี่ยพวกลูกอม อืม ซื้อขนมไปเคี้ยวเล่นระหว่างเดินทาง
ซื้ออะไรฮะ
อันนี้อร่อยไฮชิว
ไฮชิลโอเค
ซื้อของกินเล่นที่แค่นี้ก็เพียงพอ
แค่ แค่เดียวนะ
เพียงพอต่อการ ระหว่างเดินทาง โอเคโอเค เนี่ยได้หายไปเลย
อ่ะ ยังไงยังไง
คนเรียบ ครีมนมไอศครีมกาแฟไอศครีมชาไทยเผือกช็อกโกแลต แล้วที่ที่แมวนี่ฝากซื้ออะไรนะ
เจ๊น้อยฝากซื้อมิลเชคสตรอเบอรี่กินอะไรกันไหม
มิลเชคช็อกโกแลตอะ
ได้
นี่แก้วเท่าไหร่
ฮัลโหล
อันนี้แก้วละ
สวัสดี
ข้าวปั้นแก้วเท่าไหร่อะแก้วละสามสิบบาทค่ะ
อืมแก้วสามสิบบาท
สี่สามสิบสอง
แล้วอร่อยเหมือนกันไหมข้าวปุ้น
ราคาถูก
อร่อย
อืม
ต่างกันกับที่ของญี่ปุ่นไหม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็ <laughs> อร่อยดีอะช็อกโกแลตอะ หวาน แล้วก็หอมกลิ่นช็อกโกแลตด้วย อืม
อันนี้รสช็อกโกแลตใช่ไหม
เออสมูทตี้นี่สมูทตี้ช็อกโกแลตอ่าลืมบอกไป
อ่า
อันนี้เขาเรียกมิลเช
อ่าบอกอ่าดูเช็คอ้าวแตก
ค
ไม่เป็นไร
อันเนี้ยรสกาแฟ ก็คือแบบว่า ไม่ค่อยออกกลิ่นกาแฟเท่าไหร่ แบบออกกลิ่นกาแฟน้อยมาก แต่ก็จะมีความหอมหวานแล้วก็มันของนม
ต่างกับของญี่ปุ่นยังไง
มันต้องให้น้องแบบลองชิมรสนมด้วย
อ่าลองชิมดูน้องป่ะตากล้องตากล้อง เป็นไง
เป็นไง
ชีส
นมเลย
ใช่แบบกินนมประจำอยู่แล้วมันต่างกันยังไงกับนมที่กินประจำอ่ะ
ไม่รู้อธิบายไงดี มัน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 เข้มข้น
<laughs>
แต่นี่ว่ามันจืดนะ ถ้าแบบถ้าสมมติแบบว่าใครใช่ถ้าสมมติใครชอบหวานนะอาจจะแบบว่าไม่ชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันจะค่อนข้างจืดนิดนึง
มันไม่หวานมาก
แต่ช็อกโกแลตนี่ถือว่าหวานโอเคเลย สำหรับตัวช็อกโกแลต แล้วก็นี่ราคา สามสิบบาทใช่ไหม
ใช่
ราคาเอื้อมถึง
อืมเริ่มถึงถือว่าถูกเลยนะ สำหรับเราเราถือว่าถูกแล้วโอเคมาก
คุ้มใช่ไหม
อืมเรียกว่าคุ้มเลยปริมาณแบบประมาณเนี้ยสามสิบ เยี่ยม
เมื่อกี้นะคะที่พวกเราไปแวะซื้อมิลเชคกับนมสดมาเนี่ย
ไม่เอาเลย แต่นมไม่ชอบ
มันก็เรียกกันว่าสหกรณ์โคนเอ้ยโคนมหนองโพราชบุรี ซึ่งสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีเนี่ยก็คือก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็คือรัชกาลที่ เก้า
อ่า
ก็คือเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
ซึ่งดำเนินธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นมภายใต้แบรนด์หนองโพมามากกว่า สี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยดี
ที่นี่ ชื่อร้านว่าร้านกระท่อมอินทา
อืม
อยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ๆอือฮึ
อยู่ใกล้ๆกับเอ่อ อุทยานเขางู ลองแวะมาเที่ยวได้แล้วก็เดี๋ยวดูอินเสิร์ตตามที่ เดี๋ยวจะให้ดูต่อไปแล้วกัน
โอเค เจอกัน ไม่มี
อ้าว
ไม่ติด อ่ะเข้าร้าน
สวัสดีครับ
โอ้โห อยู่อยู่ดีคือ jump scare เลยวันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่ สะพานปลา เออ
ร้อยร้อย เราจะมาซื้ออะไรครับ
ฮะ
เราจะมาซื้ออะไรบ้างครับ
ไม่รู้
อ้าว
แต่รู้แน่ต้องได้กินของทะเลแน่นอน
โอเค
เออ
มาขนาดนี้ไม่กินของทะเลก็อันนะ
มาตลาดทะเลต้องซื้อกินซื้อของทะเลดิ
เออ ทอดคอหมูย่างไหม
ไม่รู้เราเราไม่ใช่คนจ่ายคนจ่ายนี่ด้านหลังด้านหลังคนจ่าย
อ้าว โอเค
เราเราคนกินอย่างเดียวไง
เรากินอย่างเดียวเนอะ
อืม
ว่าไงครับตอนนี้คุณได้เอ่อวัตถุดิบอะไรมาบ้างครับคุณ
ตอนนี้เราซื้อครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เราก็มีอีกสองคนถืออยู่
ที่คุณถืออยู่มีอะไรบ้างครับคุณคุณปั้นครับ
ปลาโทปลากระพงทอดน้ำปลา
และก็
อะไรไม่รู้ <laughs> อะไรไม่รู้
โอเค
เราไม่ใช่คนซื้อเราคนรอกินอย่างเดียว
<laughs>
รอกินรอกิน
โอเค ไปเอาของไปเก็บ
หรืออยากเที่ยวสวนมะพร้าวก็ได้นะ ไอ้ที่คีบอีกอันนึงอ่ะก็เอามาสิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยกัน
มาไปวันนี้เราก็เราก็ย่าง บาร์บีคิว
บาร์บีคิวปิ้งย่างกันนะคะ
ปิ้งย่างซีฟู้ดต่าง
กุ้งค่ะกุ้งกุ้งค่ะกุ้งกุ้งค่ะกุ้ง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาที่คีบน้ำแข็งแล้วแล้วก็เอาช้อนตักน้ำแข็ง
เออ ได้
อืม
พี่โฟมันสุกแล้วนะครับ กุ้ง
มันสุกแล้วเหรอ หนูสั่งมาแล้ว
ก็
เพิ่มไข่ลวก
เออวันนี้เมนู breakfast ก็มีไข่ดาวไข่ดาวคู่ไส้กรอก เบคอนแฮมแล้วก็ขนมปังโฮลวีต ก็เป็นมื้อง่ายๆอะแบบอาหารโรงแรมเนี่ยประมาณเนี้ย รสชาติก็อร่อย
แต่ว่าเราไม่ได้กินในโรงแรมนะ
อ่า
เราริมหาด
อืม ก็ไส้กรอกอร่อยอ่ะอืม
ไส้กรอกอร่อยใช่ไหม
หนังกรอบ
เออเป็นแบบหนังกรอบใช่
อืม
เคี้ยวโชว์
ใช่ นี่ต้องกัดแล้วให้มันดังป๊อกด้วยดิ
อืม <laughs>
เอออ่ะกัดใหม่กัดใหม่กัดใหม่ นี่
อันนึง
ต้องเอาแบบไมค์บูมคอนเดนเซอร์แบบลงแล้ว
อืม <chuckles>
เออป๊อกไอ้ที่เวลามันกินรีกินกันอะ
เออ
ไม่หรอก
โอ้โหกรอบ
ปกติใช้เสียงอื่น
เนี่ยน้ำส้ม
น้ำส้มดี
อืม อร่อยไม่ไม่หวานมากเลยด้วยโอเคเลย
คั้นสดมาจากกล่อง
คั้นสดมาจากกล่อง <chuckles> ถือว่าโดยรวมก็โอเคนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
ใช่ไหม
ร้อยห้าสิบ
ต่อ
คน
อืมต่อหนึ่งคน
อ๋อต้นคน
ต่อหนึ่งจาน
อ่า ก็
กับบรรยากาศริมทะเล
อืมคุ้มไม่คุ้มก็ อ่าก็คิดกันเองเอาแล้วกัน
แล้ว
<laughs>
แล้วกูจะให้มึงมารีวิวทำไมเนี่ยเขาก็จะบอก
ตามนั้นแหละก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะ บาย
บาย
อ่ะ
ก็วันนี้เราเราตอนนี้เราก็กำลังเดินเที่ยวเล่นตรงชายหาดชิลๆเสียงน้ำ
โอเคครับ
สบายสบาย พูดปุ๊บอยากนอนเลย <laughs> อยากกลับไปนอนทันที แต่ว่าสวยนะที่เนี่ย
สวยสวยจริง
น้ำไม่มีขยะด้วยนะเนี่ยถ้าที่เห็นนะไม่มีขยะ สีนะฟ้าอะไรประมาณเนี้ย สวยเลย บรรยากาศได้
โอ้ทรายอย่างนุ่มเลย
โอ้ที่ทรายนุ่มดีเวน
ฮะ
แต่ว่าเออไอ้ที่ ทะเลเนี่ยมันเราเล่นไม่ได้ด้วยนะไอ้ตรงตรงนี้เขาห้ามเล่น
ทำไมอ่ะ
เองก็ไปถามเขาทำไมเขาห้ามเล่น
เอา ยังรู้ดิแต่ว่าทำไมมันห้ามเล่น
นั่นแหละเกลียดพูด อ่าถือว่าดีเลย
อืม nice trip
ขอตัวไป เดินเล่นก่อน บาย